สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาตามหาความลับแต่ก่อนอื่นพี่ขอพักผ่อนก่อนนะคะพอดีว่าได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยมีโรงแรมด้วยนะทุกคนแล้วโรงแรมที่นี่นะคะก็มีคาเฟ่ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตามหาความลับกันที่นี่ก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องการอะไรคะ อ๋อพอดีว่าต้องการพักหนึ่งคืนค่ะ ได้เลยค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ โอเคทุกคนคืออย่างนี้นะที่เนี่ยมีความลับนะคะทุกคนแล้วความลับที่ว่ามันคืออะไร เชิญทางนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าจะเป็นห้องธรรมดาหรือว่า VIP คะขอเป็น VIP ค่ะนี่ค่ะค่าห้อง ขอบคุณนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรที่นี่คะ พอดีว่าฉันจะมาตามหาความลับที่อยู่ในเมือง Brookhaven นะคะ คุณพอจะรู้ความลับอะไร อยากบอกฉันไหม ไม่มีหรอกค่ะฉันดูห้องนี้ดีกว่านะคะ หรือว่าห้องนี้จะมีความลับซ่อนอยู่ แน่ๆเลย ที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมคะ คุณบอกฉันมาดีๆ ไม่ ก็พี่อะไปทำอะไรก็ไม่รู้โอเคงั้นมาทำตามความลับนี้กันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันเจ๊สีลองของ พี่หลอกวันนี้เจ๊จะพามาหาความลับของหัวกะโหลกอันดับแรกตามเจ๊มาเลยนะคะมาที่ห้องนี้ค่ะและจากนั้นนะคะเข้ามากดไฟตรงนี้ค่ะให้มัน นั่นแหละค่ะ และเมื่อกดไฟฟู่เสร็จแล้วเราก็จะมากันที่ห้องสมุด เจ๊สีจะใช้บันไดนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ ตรงซอกของห้องสมุดตรงนี้มันจะมีของลับซ่อนอยู่นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะสมุดสีแดงอลังช่างและจากนั้นก็ให้ทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์ ไปตอนเที่ยงคืนนะคะโอเคเที่ยงคืนแล้วเราก็มาที่พิพิธภัณฑ์จากนั้นเอาสมุดวางลงไป คุณก็จะเจอกับไฟสีแดงแล้วคุณก็จะเจอกับ <laughs> โอเคทุกคนเราจะมาทำตามเจ๊สีกันอันดับแรกนะคะเจ๊เขาก็ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่ามอไซค์มันวิ่งเองได้ เห็นปะมันมีความลับอะไรแบบนี้เต็มไปหมด ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าเมื่อกี้นี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยความผิดพลาดทางเทคนิคอะค่ะ อันนี้ค่ะทางเรายินดีให้เงินคืนแล้วก็ให้พักฟรีเลยนะคะ จริงปะเนี่ยจริงสิคะขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามีรถบริการรับส่ง โอเคทุกคนเจ้าของโรงแรมกับคาเฟ่นะคะกลับมารับเรา มันจะมีอะไรเกิดขึ้นวะเนี่ย ฮะ เขาไม่น่าจะรู้จักพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขารู้จักพี่ใช่ไหมเขาจะแบบต้องแสดงตัวตนว่ารู้จักเรานะคะ แต่อันนี้แบบว่าเหมือนเขาไม่รู้จักเรานะทุกคนนะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทน ดิฉันจะให้น้องชายของฉันพาคุณไปตามหาความลับที่เมือง Brookhaven โอเคทุกคนเราก็จะพาน้องชายของเขา ผมไม่ใช่น้องชายเขาครับพี่ ผมเป็น FC ของพี่ครับ โอเคทุกคนเราจะพาน้อง FC นะคะ ไปดูกันว่าสิ่งที่เจสีเขาบอกเอาไว้เนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่านะ พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน อันดับแรกเขาบอกว่าให้เรานะคะ มาที่นี่เลยโรงพยาบาลร้างใช่ไหม พี่ครับมันจะดีเหรอครับพี่ ดีดิเข้าไปเลยที่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ นี่เจอแล้ว อันนี้นี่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 แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ต้องจุดไฟให้มันฟู่แบบนี้ นั่งลงแล้วจุดไฟฟู่3ฟู่เลย ฟู่ที่1ฟู่ที่2พี่ครับฟู่เดียวก็พอมั้งครับ3ฟู่3ฟู่ แล้วจากนั้นเราก็จะไปอีกที่นึงเฮ้ยพี่ครับใจเย็นก่อน มาเร็วมันไม่มีเวลาแล้ว ก่อนที่จะถึงเวลาเที่ยงคืนเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ มันใช่เหรอครับพี่ พี่ก็ไม่รู้พี่มั่ว เอ้าแล้วพี่พูดมาได้ยังไง โอเคทุกคนเรามาถึงห้องสมุดแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ห้องสมุด เจสีบอกว่ามันมี <gasps> ทุกคน มันมีเสียงเอฟเฟกต์ทุกคน ไอ้หนังสือนี้มันต้องมีพลังงานลึกลับอะไรแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ยพี่ผมรู้ตั้งนานแล้วพี่จะทำอันนั้นใช่ปะ นี่มันต้องใช้สมุดสีเหลืองครับ ไม่ไม่ไม่มันต้องใช้สมุดสีแดงเนี่ยสีแดงเล่มนี้เลยเจสีบอกว่ามันเป็นสีแดงเล่มนี้ ครับครับแล้วยังไงต่อเจสีบอกให้พี่ทำไงต่อ จากนั้นเจสีก็บอกว่าให้พี่นะคะ ขึ้นไปที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ บนชั้น2นะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอมาแบบเป็นร้านอาหารแบบนี้ใช่ปะเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเป็นมิวเซียมแบบนี้เลยนี่ไง เฮ้ยเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ ผมเห็นนะครับ พี่เปิดปิดไฟอ่ะ เฮ้ยพี่ไม่ได้เปิด พี่อย่ามาหลอกผม โอเคทุกคนที่นี่นะคะ ก็มีภาพเต็มไปหมดเลยนะอุ้ยตรงนี้นะคะ ก็มีสมุดวางอยู่ แล้วก็มีภาพผู้หญิงชุดแดง แล้วก็เฮ้ยตรงนี้มันไม่ใช่สมุดแต่มันเป็นหัวกะโหลกว่ะทุกคนคืออะไร เจ้านายเหมียวคิดว่าเจ้านายต้องเอาชามหมูไปวางตรงนั้นนะ โอเคทุกคนเราจะใช้สมุด วางเลยครับพี่ เราจะใช้สมุดวางตรงนี้นะคะ พร้อมนะทุกคนนะ โอเค กดไปเลยแบบนี้ กดไปเลยกดไปเลย ไม่ติดว่ะกดไม่กดไม่กดไม่ โอ้ยกดติดแล้วทุกคนแล้วอยู่ดี ย อะไรครับพี่เห็นอะไร นี่ไงนี่ไงตรงนี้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 เห็นเปล่าทุกคนเห็นเหมือนพี่ไหมมันมีผีผี ผีคนนี้คือ มันคือคุณลุงที่อยู่ในภาพ พี่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะร้องเพลงให้พี่ฟังเดอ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  มันไม่ใช่เวลานะต้องโทรแจ้งรถพยาบาลสวัสดีครับผมคือคนขายพิซซ่าและผมคือ ผมไม่ใช่คนขายพิซซ่าครับจริงๆแล้วผมคือ อะไรครับ ผมคือคุณหมอครับ โอเคได้เวลาที่จะพาคนไข้ไปส่งไม่ใช่คุณครับไม่ใช่คุณ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับคนไข้นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะพาคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับคุณปลอดภัยแล้ว ช่วยเจ้านายด้วยนะ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ทางเรามีระบบรักษาทุกโรคนะครับ จ่ายแค่เพียง1 บาทเท่านั้น เพียงแค่คุณทำประกันชีวิตเอาไว้ เจ้านายมีประกันหรือเปล่าเหมียวก็ไม่รู้แต่ที่รู้เหมียวไม่มีตังค์ เอ้ยพี่หน้าตาเปลี่ยนไป ทำไมพี่กลายเป็นคุณลุงอะครับ พวกแกลบหลู่พิพิธภัณฑ์พวกแกทั้งหมดจะต้องถูกสาป เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 
ไม่ต้องห่วงนะครับปู่ผมจัดการพวกมันแล้ว พิพิธภัณฑ์ของเรา จะไม่มีใครมาลบหลู่อีกต่อไป เพราะว่าผมได้ทำการขังพวกมันเอาไว้ในรูปภาพของพวกเราแล้ว
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในนี้พี่ครับ